เขาเรียกว่าเรามากับกลุ่มฝูงของ NETA X นะจ๊ะ วันนี้ภารกิจของพี่แหม่ม ใครที่ติดตาม สาวเรื่องรถ เดี๋ยววันนี้เรามาสัมผัสไปด้วยกันพร้อมกันเลยกับ NETA X ซึ่งมีมาด้วยกัน 2 รุ่นนี่คือ Smart แล้วก็ Comfort เดี๋ยวมาดูว่าเจ้าตัวนี้จะเป็นอย่างไรแล้ว เดี๋ยวเราไปนี่ไปแอบส่องช่วงล่าง เราได้ดู detail แล้วก็ในส่วนของแบตเตอรี่ที่อยู่ใต้ท้องรถแม่เขาบอกว่า 6 โมดูลกับ 4 โมดูลเป็นอย่างไรไปชมกัน มาเรามาส่องในส่วนของแบตเตอรี่นะจ๊ะ เพราะว่าอันนี้เขาโชว์เลยว่าแบตเตอรี่ที่อยู่ในส่วนของ NETA X นะคะ อันนี้ถ้าเป็น Comfort จะมีทั้งหมด 6 โมดูล แต่ถ้าเป็นรุ่น Smart จะเหลือแค่ 4 เพราะว่าเนื่องจากในส่วนของรุ่น Comfort เนี่ยขนาดแบตเตอรี่เขาจะอยู่ที่ 51.8 กิโลวัตต์ hour นะจ๊ะ แต่ถ้าเป็นของในส่วนของ Smart ที่ว่าเหลือ 4 โมดูลเนี่ย เพราะว่าขนาดแบตเตอรี่เขาอยู่ที่ 62 กิโลวัตต์ hour แล้วที่สำคัญที่บอกว่าในส่วนตรงนี้ทำไมมันถึงถูกแยกเป็นโมดูลโมดูลโมดูลทั้งหมด 6 และ 4 เนื่องจากว่าถ้าเกิดเหตุหรือเกิดมีปัญหา มันจะได้ซ่อมทีละโมดูล ถ้าคุณซ่อมทั้งหมด บอกได้เลยว่าราคาแพงมากๆ เดี๋ยวเราไปส่องต่อกับช่วงล่างด้วยไป มาเรามาดูในส่วนของช่วงล่างของ NETA X นะจ๊ะ อันนี้บอกได้เลยว่าเขาเปลือยให้เราดู แต่เขามีแผ่นนะ แผ่นรองตรงนี้ด้านช่วงหน้า ซึ่งตรงนี้ช่วงล่างด้านหน้ามันเป็น MacPherson strut นะจ๊ะ แล้วก็สิ่งหนึ่งที่เห็นนั่นคือ ในส่วนของคานตัวนี้มันใหญ่มากกว่า NETA V อันนี้ใหญ่กว่านะ มีความหนามากกว่าตรงปีกนกด้วย อันนี้ในสิ่งที่ให้มานะจ๊ะ ในส่วนของ NETA X นะ และตรงนี้นี่ มันจะเป็นคานเหล็กตัวนี้เพื่อ เวลาคุณวิ่งลูดไม่ว่าที่ไหน จะเป็นการกระแทกก่อนที่จะไปถึงตัวแบตเตอรี่ มาในส่วนของตัวนี้จะบอกว่านี่คือเมื่อกี้นี้เราไปดูแบตเตอรี่ใช่ไหมคะ ที่วางทั้งหมด 6 โมดูลหรือ 4 โมดูลในแต่ละรุ่น อันนี้คือแผ่นอลูมิเนียมเลยนะ นี่คือ 1 ชั้น แล้วเขามีอีก 1 ชั้นด้านในด้วย ไม่ใช่แค่นี้ชั้นเดียวนะ ส่วนด้านหลังนะคะ ช่วงล่างตัวนี้จะเป็นในแบบของ multi-link นะ อันนี้ก็ถือว่าตอนนี้ที่ดูแข็งแรงแข็งแรงอยู่ป่ะเดี๋ยวเราไปลุยนี่ต่อค่ะ ในส่วนของการขับ นะจ๊ะ ขับ on road จะเป็นยังไง เพราะว่าเราเคยขับในสนามใน track แล้ว เดี๋ยวเราไปลุยกันต่อว่าช่วงล่างเขาเซ็ตมาขนาดนี้จะนุ่มไหม มาภารกิจของเรานั่นคือ NETA X แล้วก็ตัวนี้เป็นรุ่น Smart นะจ๊ะ
ครับ
แน่นอนค่ะทางค่ายเขาจะจับ buddy ให้เราอยู่ วันนี้ก็ แหมได้ผู้ชายมา แล้วก็ไม้หนึ่งเป็นพี่แหม่มนะเดี๋ยวไม้สองเป็นน้องต้นกันเรามากับน้องต้นกันจาก
ครับ ครับ ครับครับคานิว
อาคานิวส์นะคะ
ออนไลน์ครับผม
ออนไลน์อาคานิวส์ออนไลน์เดี๋ยวเรามาเขาเรียกว่าแลบนี่
เอาแลบกัน <laughs>
มาแลบกันว่าเจ้าคันนี้เป็นอย่างไรนะจ๊ะ ซึ่งตรงนี้เราออกมาจากเส้นบางนาจากโชว์รูมของ NETA จะมุ่งหน้าไปที่จังหวัดชลบุรีระยะทางแค่นี้แต่ก็น่าจะได้อะไรที่บ่งบอกได้บ้างแหละมาเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันเลย
ต้องบอกว่า ผมเองก็ได้ข้อมูลจากทาง NETA เมื่อเช้านี้ว่ารถที่เรียกว่าประชากรของ NETA บนท้องถนนบ้านเราเนี่ยเมื่อเช้าตัวเลขที่เขาขึ้นเป็นจอสไลด์ให้ดูเนี่ย20,000 กว่าคันแล้วนะพี่แหม่ม
20,000 กว่าคัน
20,000 กว่าคันแล้ว
ต้องบอกว่าเริ่มมาจากปีที่แล้วนะ
อืม
2023
ก็ถือว่าเติบโตเร็วนะ
ใช่ใช่
สำหรับแบรนด์ NETA ซึ่งผมมองว่ารถแบรนด์นี้พี่แหม่ม คือเขาเรียกว่า จุดที่เป็นจุดขายของเขาอ่ะก็คือความคุ้มค่าแล้วก็เข้าถึงง่าย นะฮะแล้วก็เรียกว่า มันทำให้คนที่จะใช้รถไฟฟ้าแล้วก็ เขาเรียกว่าไม่ได้ต้องการความซับซ้อนหรือระบบไอทีที่มันแบบ
เยอะวุ่นวาย
เยอะเกินไปอ่ะเป็นรถไฟฟ้าที่มีคอนเซปต์ในเรื่องของการใช้งานง่ายดูแลง่ายต่างๆรวมถึงการบำรุงรักษาเนี่ย NETA ก็จะตอบโจทย์ตรงนี้ นะครับแล้วก็อย่างคันที่เรามา
ใช่
ลองทดลองกันในทริปวันนี้เนี่ยก็จะเป็นในตัว NETA X นะครับซึ่งอย่างที่เขาบอกแหละว่า คอนเซปต์ของเขาอ่ะก็คือความเป็นรถอะไรอเนกประสงค์นะครับเป็นรถแบบ SUV ยกสูงครอบครัว
ครอบครัว
นะครับแล้วก็เน้นในเรื่องความคุ้มค่า นะครับในเรื่องของการใช้งานแล้วก็ ห้องโดยสารที่ต้องบอกว่าเน้น ความ สะดวกสบายแล้วก็กว้างขวางในห้องโดยสารด้านหลังเนี่ยผมว่าเขาบอกเขารับเขาเรียกช่วงหลังช่วงตัวเนี่ยเต็มๆดีนะ
เขาเรียกว่าโอบ
เออโอบ
เขาพยายามดีไซน์ให้โอบสรีระของผู้ขับแล้วก็ผู้นั่งโดยสารให้รู้สึกสบาย
ครับ ใช่
แต่ที่ได้สัมผัส อันนึงเลยนะต้น
ครับ
นั่นคือวัสดุที่เรานั่งพี่มีความรู้สึกว่าเบาะหนังเขานุ่มว่ะ
อืมหนังเขานุ่มใช่ฮะ
นุ่มนุ่มนุ่มจริงแบบ คือมันสัมผัสได้อันนี้สัมผัสได้
ใช่
เลย แล้วก็สำหรับคนที่สนใจในส่วนของ NETA X นะจ๊ะต้องย้ำก่อนว่ามันมี2รุ่น
อืม
นั่นคือรุ่น Smart กับรุ่น
ครับ
Comfort ซึ่งแน่นอนความต่างกันเลยเนี่ย
ใช่
Smart เขาวิ่งได้ถึง 480 กิโลเมตร
ใช่ครับ
Comfort วิ่งได้
Comfort เนี่ยวิ่งได้ตามตัวเลขก็คือ401นะ401
401 ก็อย่างที่บอกสเปคที่เขาให้มาเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเจ้าคันนี้ให้มาอยู่ที่
ครับ อืม
163 แรงม้า
ครับ
หรือ 120 กิโลวัตต์นะจ๊ะ
ครับ
แรงบิดก็ให้มาก็ถือว่าสมส่วนนะ 210 นิวตันเมตร
อืม
อันนี้ถือว่ามาดีก็คือ 2 รุ่นนี้ ทุกอย่างสเปคเครื่องยนต์เท่ากันหมด ต้องบอกว่าข้างในเนี่ยมันน่าสนใจแน่นอนคือหน้าจอเนี่ย
อืม
ไซส์มาถึง 15.6 นิ้ว
ครับใช่อย่างที่เห็นเนี่ยโอ้โฮมันใหญ่จริงๆนะอันนี้คือ
จอ มันไม่ได้ใหญ่อย่างเดียวเดี๋ยวต้น
15.6 นิ้ว ใช่
มันเขาบอกว่าเราสามารถดีไซน์ไอ้บนหน้าจอเราได้
ใช่ครับ
จะจัด เขาเรียกว่าจัดเนี่ยโฟลเดอร์จัด เอาตัวแอปตัวนู้นตัวนี้ไปวางคุณจัดของคุณได้เลย
ใช่ครับ
คุณอยากจะจัดสรรยังไงวางยังไงสามารถอันเนี้ยเป็นสิ่งหนึ่งที่เขาเรียกว่าเป็นอิสระดีอันไหนที่เรารกตาเราก็ดึงลากมันลงมาก็ได้นะจ๊ะ
ใช่ ครับ
สำหรับอันนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างดี ทีนี้ในส่วนของหลังคากระจกต้องย้ำนะว่าทั้ง 2รุ่นมีมาเหมือนกัน
ครับ อืม
นั่นคือทั้ง Smart แล้วก็ Comfort
อา
นะ
นะครับ
สองรุ่นนี้จะต่างกันก็แค่เรื่องของแบตเตอรี่
ใช่
ขนาดแบตเตอรี่เนี่ยถ้า Comfort เนี่ยเขาจะเล็กกว่า
ใช่ครับ
เขาจะอยู่ที่ 51.8 กิโลวัตต์ hour นะจ๊ะ
อืม ครับ
แต่ถ้าเป็นของตัวรุ่น Smart จะอยู่ที่
6
ขนาด 62 กิโลวัตต์
62
hour ตอนนี้ขับแล้วสนุกแล้วก็ จะบอกว่าระบบ ADAS
ADAS
ที่ให้ความปลอดภัยมา
อืม
2 รุ่นนี้จะต่างกันนะต้น
ครับ
ถ้าเป็น Comfort เป็น Smart เนี่ยให้เต็มเลย
อืม
เต็มรายการเลย
ครับ
พอเป็นรุ่น Comfort จะถูกตัดรายการออกไป
อืม
นะจ๊ะ
ครับ
ซึ่งจะไม่มีที่ชัดเจนอะถ้าเป็นรุ่น Comfort จะไม่มี Adaptive Cruise Control มาให้แน่นอนค่ะ
ครับ
เป็นกล้องรอบ นั่นคือ 360 องศา เพราะฉะนั้นการทำงานร่วมกับ
อืม
ADAS เนี่ยมันเสริมความปลอดภัยแน่นอนเลยค่ะ
อืม ใช่ครับ
เจ้าคันนี้ถึงบอกว่าทำไมเป็น Level 2 คำว่า
อืม
Level 2 ของแต่ละค่ายเนี่ย
ครับ
นั่นคือหมายความว่าเราได้ Level ล่าสุด
ใช่
หรือตัวที่คิดค้นเทคโนโลยีล่าสุดที่มีอยู่ในมือ
ใช่
ของค่ายนะจ๊ะ
อืม
อันนี้ถือว่าดี
ครับ
สำหรับในส่วนที่จัดเข้ามาให้เราเดี๋ยวไปดูนะว่าระบบ ADAS หรือระบบความปลอดภัยเนี่ยเขามีอะไรบ้าง โอ้โหกำลังสนุกสนานกับการศึกษาบนจอ เขามีมาให้เล่นเยอะจริงๆเลยจ้า สำหรับชาวสาวเรื่องรถข้อมูลให้ไปหมดแล้ว ลองดูนะกับราคาน่าสนใจ บอกได้นะ น่าสนใจเพราะเป็นรถยนต์ไฟฟ้า 100% อยู่ที่กำลังตัวเองด้วยกำลังเงินงบประมาณนะ แต่ถามว่าข้อมูลได้ไปแล้วพิจารณาดูว่า ถ้าอยากใช้ค่อยๆดูแล้วก็ดูเทียบๆแต่จริงๆอะบอกได้เลยนะ ภายในห้องโดยสารน้าแหม่มชอบ มันสวยหรูจริงๆ แล้วก็นี่โอ้โห อันนี้ยังเล่นได้ยังไม่ครบนะ ด้วยระยะเวลาวันนี้เราได้แค่ one day เพราะฉะนั้นเดี๋ยวคงต้องไปศึกษาอะไรต่างๆ ค่อนข้างที่มีให้เล่นเยอะอยู่อ่ะ เจอกันสำหรับ ชาวสาวเรื่องรถอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เราด้วยนะจ๊ะ แล้วเราเจอกัน EP หน้า